อ่า เข้าเรื่องเลย
ปฏิบัติธรรมมานานหรือยังเอาปฏิบัติธรรมมาสิ
อ๋อปฏิบัติทำไมอ่ะ
ครับ ก็ทำมาตั้งแต่อายุสิบเก้าอะครับ แต่ช่วงนี้งานเยอะสามปีที่ผ่านมานี่ทำน้อยลง แต่ก่อนหน้านี้ก็ทำบ่อยมากเดือนละครั้ง ถึงประมาณอย่างคอร์สของคุณแม่สิรินี่ก็ อ่าแปดวันเจ็ดคืนใช่ไหมฮะก็ปีละครั้ง
มีผลยังไงบ้างช่วยในเรื่องของการแสดงแล้วก็เจอพี่ๆสื่อยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นพูด
ครับก็ เอ่อจริงๆก็เกี่ยวกับเรื่องของการเราทำทำใจได้กับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างส่วนเรื่องสื่อเนี่ยบางทีเราเจอคำถามอะไรที่มันไม่จริงคำถามอะไรที่มันแย่กับเราเราปล่อยวางได้เราเรารู้สึกว่า เนี่ยแหละธรรมธรรมชาติวันหนึ่งมันเหมือนลมที่ผ่านเข้ามามันเข้ามาแล้วมันก็ต้องผ่านออกไป เหมือนกับมรสุมวันหนึ่ง มันมีมรสุมที่มันแย่เข้ามาเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นฟ้าที่สดใสอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดในทางนั้นนะในทางธรรมชาติในทางที่แบบ ธรรมะของพุทธองค์ที่สอนเราอะไรอย่างเงี้ย
ใครควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างครับพี่
ทุกคนนะผมคิดว่ายิ่งคนที่มีปัญหาแล้วก็ คนที่ หาทางออกไม่เจอ เอ่อคนที่มีปัญหาชีวิตทั้งเรื่องของการงานความรักหรือเรื่องของพ่อแม่ครอบครัวผมว่าธรรมะช่วยคุณได้ทุกทุกอย่างทุกเรื่อง
ค่ะพี่โป๊ปค่ะทุกวันนี้ใครดูแลพี่โป๊ปอยู่คะในเรื่อง
ทุกวันนี้เหรอ คนที่ดูแลคือพี่แหม่มช่องช่องสามครับผมดูแลคิวใหญ่เลยครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้แบบเห็นบอกว่ามีการเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัวบ่อยจริงไหมคะที่เขามาดู
บ่อย
เอ่อจริงๆอย่าเรียกผู้จัดการส่วนตัวเลยเพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยคือพี่แหม่ม ที่เขาดูคิวของเราได้ทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่าคนที่มาก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาดูแลเราหน้างานมากกว่าแล้วก็เอ่อเราก็ดีกับเขาเขาเมื่อเขาทำดีกับเราเราก็ดีกับเขาก็เท่านั้นเองมัน
มีคนมองว่าเปลี่ยนผู้จัดการบ่อยทำงานไม่ถูกใจอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อไม่ไม่จริงหรอกครับอันนี้ก็แล้วแต่ก็อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าตัวผมเองผมผมคิดแบบเนี้ยผมก็บอกไปตามความจริงว่าเป็นแบบนี้แล้วก็ อ่าอย่างอย่างพี่ตวงเนี่ยคนเก่าเนี่ยก็ก็เป็นผู้จัดการยอมรับเป็นผู้จัดการแต่ว่าเราไม่ได้ทำงานกันแล้วตอนนี้เราเลยให้พี่แหม่มดูซึ่งคนที่ไปไหนกับเราเนี่ยบางทีก็เป็นคนที่ดูแลเราก็คือรับงานเราเราก็ไปกับเขาเท่านั้นเองเพราะพี่แหม่มเขาไม่สามารถออกมากับเราได้เขาดูดูแลนักแสดงหลายคนในช่องเลยครับ
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนอกเหนือเรื่องผลประโยชน์ประโยชน์อะไร
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มีเลยผมเป็นคนที่ให้อยู่แล้วผมเป็นคนปฏิบัติธรรมด้วยผมไม่มีทางที่จะไปโกงคนอื่นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น ถ้ามันจะมีปัญหามันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรผลประโยชน์อ่ะมันก็เป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อาจจะเป็นเพราะล่าสุดแบบว่าขึ้นแท่นเป็นพระเอกงานเยอะมีการปรับค่าตรงค่าตัวขึ้นจริงไหม
เอ่อถ้าพูดถึงงานเยอะนะตอนดอกส้มสีทองงานเยอะกว่านี้อีกนะ ใช่ใช่งานเยอะตอนนี้งานน้อย <laughs> ก็คืองานมันเราก็คัดงานมากขึ้นแล้วก็ทำงานทำงานละครมากขึ้นมากกว่าอีเวนต์เนี่ยรับ รับน้อยลงนะรับน้อยลงแล้วก็เลือกรับด้วยครับ
จริงไหมมีการปรับค่าตัวเกิดขึ้นอะไรอย่างเง เพราะการเลือก
ก็ อัพค่าตัวไหมมันก็เป็นเรื่องของประสบการณ์งานมากกว่าคือ อย่างเราทำงาน บริษัทบริษัทหนึ่งถ้าคุณจะได้เงินเดือนหมื่นหนึ่งตลอดชีวิตคุณจะทำไหมก็ไม่ทำใช่ไหมมันก็มันก็เป็นไปตามหน้าที่เมื่อคุณทำงานดีหัวหน้าคุณก็ต้องขึ้นเงินเดือนขึ้นให้อะไรเงี้ยมันก็เป็นหน้าเป็นปกติของผมอยู่แล้วก็คือ จาก ตอนนั้นสามปีที่แล้วเงินเงินค่าตัวเท่านี้วันนี้มันก็ต้องขึ้นมาตามปกติผมก็ยอมรับว่าเงินค่าตัวผมขึ้น
เออ
ก็ยอมรับความจริง
เพิ่มเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับสำหรับ
ไม่เยอะไม่เยอะก็ไม่เยอะก็
เท่าไหร่เท่าไหร่
หลักแสนไหมคะ
โอ้ยไม่ถึงแสนหรอกก็ไม่ไม่เท่าไหร่ก็ไม่บอกแล้วกันแต่ว่าก็เพิ่มยอมรับว่าเพิ่มแต่ว่า ก็ปกติอ่ะก็เท่ากับดาราคนอื่นๆเขาอ่ะ
ทำไมถึงเลือกรับงานคะพี่โป๊ปช่วงนี้
เลือกรับงานเพราะว่า คิวไม่ได้ <laughs> คิวไม่ตรงใช่คือถ้าว่างแล้วแล้วเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะก็รับเป็นสินค้าหรือว่าเป็นอะไรที่เออดีกับเราเหมาะกับเราเราก็รับอืม
ไม่เกี่ยวเนาะเรื่องแบบว่ามีปัญหากับผู้จัดการเรื่องเงินอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยผมเป็นคนไม่มีปัญหาใคร ครับ
กังวลไหมครับตอนนี้พระเอกเยอะเลย
สบายมากเลยนะสัมภาษณ์ไปกอดคอไป
เอ้ยสบาย
<laughs> อะไรนะ
กังวลไหมพระเอกใหม่ๆเยอะรุ่นน้องตามออกมา
ครับ ครับ
ดังๆทั้งนั้นเลย
ก็ ก็ทางใครทางมันเราก็ทำงานของเราไปน้องเขาก็
ครับ
อ่าคนใหม่ๆที่ขึ้นมาแล้วแล้วดังขึ้นมาแล้วได้ทำอะไรดีๆให้คนอื่นให้ทำให้คนอื่นมีความสุขก็ก็ถือว่าเขาก็ประสบความสำเร็จในแบบนั้นของเขา
มีแข่งกันไหมในคุณชายทั้งห้าอะไรอย่างงี้
อืม ไม่มีไม่มีแข่งไม่มีแข่งก็ส่วนใหญ่มันก็คนละกลุ่มอยู่แล้วครับ ผมก็กลุ่มคนละ
คนละ target
target ผมก็โตๆแบบของผม
อ่าหลังจากนี้เราจะได้ติดตามผลงานอะไรของพี่โป๊ปบ้าง
ก็เดี๋ยวมีสามีตีตราครับ
ครับ
ของพี่แอนเล่นกับพลอยกับจุ๋ยครับแล้วก็อาจจะมีหนังอาจจะมีหนังมีหนังที่ต่อเข้ามาเหมือนกัน
เป็นพระเอก เป็นเป็นสามี
เป็นสามีเป็นสามีใช่เป็นพิสุทธิ์ในเรื่องครับ
ที่สุดตีตา โอเค หนังนะครับหนัง
หนังนี้บอกได้ยัง
หนังยังบอกไม่ได้เพราะว่าอยู่ในช่วงคุยกันอยู่เดี๋ยว
ค่ายเดิมไหมครับหรือว่า
อ่าค่ายเดิมไหมไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ผู้กำกับอาจจะคนเดิมนะอาจจะคนเดิม